หลายท่านรับชมการออกรางวัลอย่างต่อเนื่องนะครับ จนมาถึงการออกรางวัลที่ สี่ ครั้งที่ เก้า แล้วนะครับ ซึ่งในขณะที่คุณผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดอยู่นั้น ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มีข้อมูลดีๆ มาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ ตอนนี้ผมได้รับเกียรติจากทางด้านของประธานกรรมการคุณภูมิจิตรพงษ์พันธ์งาม ผู้ว่าการการยาสูบแห่งประเทศไทยครับ ท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับ ในฐานะที่วันนี้เนี่ยท่านก็มาเป็นประธานกรรมการ อยากให้ท่านแชร์ประสบการณ์ถึงพี่น้องประชาชน เกี่ยวกับการมาเป็นประธานกรรมการในวันนี้ครับท่านเชิญครับ
ครับก็ ดูขั้นตอนในการ ดำเนินการในการออกสลากกินแบ่งนะครับ ก็มีความโปร่งใสเชื่อถือได้นะครับ เพราะมีการตรวจตั้งแต่อุปกรณ์ มีการสุ่มทุกขั้นตอนมีการสุ่มหมด เพราะฉะนั้น ความที่จะโปร่งใสนะครับ การที่เชื่อถือได้ก็เป็นที่มั่นใจมากครับ
ครับผมแน่นอนนะครับท่านท่านเป็นประธานกรรมการท่านจะมีโอกาสได้เห็นทุกขั้นตอนการออกรางวัล แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการออกรางวัลด้วย อยากให้ท่านย้ำเตือนกับพี่น้องประชาชนอีกสักครั้งหนึ่งถึงเรื่องของความโปร่งใสเชิญได้เลยครับ
ครับก็ยืนยันนะครับ แล้วก็เห็นภาพทุกขั้นตอน มีคณะกรรมการตรวจสอบ มีผู้ทรงคุณวุฒิมาทุก ทุกทุกทุกแขนงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบทุกอย่างได้ มีการสุ่มมีการตรวจเครื่องมือทุกอย่าง ก็ยืนยันนะครับอีกครั้งนะครับ มีความโปร่งใสน่าเชื่อถือได้ครับ
ครับผมกราบขอบคุณท่านมากนะครับขอบคุณมากครับท่านครับ